กล่องพับกระจกออโต้ Mazda Cx ไฟว์ ครับ ชุดกล่องกระจกชุดใหญ่ กดล็อกพับเข้า กดล็อกกางออก กดปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก กระจกจะเปิดทั้งสี่บาน กดล็อกสองครั้ง กระจกจะปิด กระจกทั้งสี่บานเป็นออโต้หมดเลยครับ